เอาจ้ะเพื่อนๆ หลังจากที่ตัดแล้ว เราก็ตัดเสร็จไปแล้วนะคะเพื่อนๆจ้า บัดนี้เราก็จะมาเก็บตั้ง ตั้งไว้ก่อนจ้ะเพื่อนๆ หาฝนบ่มาง่าย มันจะทำให้การเกิดเสียหายสำหรับต้นมันถ้าเอานอนไว้ ก็สิมาตั้งจุ่มไว้ก่อนพี่น้อง จุ่มไว้พอประทังไว้ นอนไว้มันจะเสียหายไว้ ต้องตั้งไว้นะคะเพื่อนๆนี่ เบิ่ง ยายน้อยสิพาตั้งต้นมันจ้ะเพื่อนๆจ้านี่ ตั้งจังไดล่ะ โทรศัพท์นี่หน่อยก็ตั้งบ่ได้เอา <laughs> อ่ะ เพื่อนเอ้ย ยายน้อยสิพามาตั้งก่อนนะคะ ตั้งก็ตั้งแบบง่ายๆเลยพี่น้องเอ้ย ยายน้อยอะ มันบ่ได้มัดเนาะ ก็สิจุ่มเอาจุ่มเอาละพี่น้อง ตั้งไว้ก่อน สามฝนมา ถ้าฝนบ่มาง่าย ก็ยังดีกว่าเอานอนไว้จ้ะ ถ้าฝนมาเร็วก็สิไคแหน่ ก็สิยืด ยืด ยืดเวลาไปได้โดนเติบอยู่จ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ ก็สิจุ่มไว้ก่อนจ้ะเพื่อนๆ ต้นมันก็สูงพอได้อยู่นะคะนี่ จ้ะเพื่อนๆจ้ะ จุ่มกันเลย จุ่มไว้ จุ่มไว้ก่อน หลายเติบอยู่นะคะ ลูกมันที่ขนมาไว้ก็ได้เพื่อนๆจ้ะ แต่ว่าสิพอให้บ่พอให้อันนี้ก็ยังบ่รู้นะคะ เพราะพื้นที่ที่ปลูกก็เยอะอยู่จ้ะ ถ้าฝนมาภายในสิ้นเดือนนี้ก็สิโอเคอยู่พี่น้อง เพราะว่าตัดไว้นี่แหละ นี่เลยจ้ะนี่ แต่เพิ่นว่าฝนจะมาประมาณกลางเดือนนี้นะ แต่ว่ามื้อนี้บรรยากาศก็ทรงคือทรงคือพี่น้อง ทรงคือฝนสิตกสินั่นนี่ล่ะ แต่จักสิตกบ่ตกดอกพี่น้องเอ้ย บ่ตกก็สิจุ่มไว้ก่อนล่ะ จุ่มหนึ่งก็สิได้อยู่ประมาณ ไอ้บ่ บ่แม่นจุ่ม กองหนึ่งนี่ ที่กองกองไว้นี่ ก็สิได้อยู่สองกอง สามกอง สี่ ห้ากองน่าจะได้สิบไร่พี่น้อง ตอนนี้มีแต่กอง หนึ่ง สอง สี่ ห้า สิบกอง สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดกองพี่น้อง สิบเจ็ดกอง กองละเสียบละเสียบเนี่ยพี่น้องจ้า สองสี่หก แปดสิบสิบสอง สี่ สิบหกสิบเจ็ดกองพี่น้องเอ้ย เนี่ยจุ่มไว้ นี่ผู้จัดการก็ไปขนมาบ้านนี่แล้วนะคะ ครับ ฮะ อ้าว ตื่นแล้วเต้ ลูกข่อยตื่นแล้วพี่น้องเอ้ย ประมาณสิบหกสิบสิบหกสิบเจ็ดกองนี่แหละพี่น้องจ้านี่ สี่กองห้ากองต่อสิบไร่ได้อยู่เพราะว่ามันกองไงพี่น้อง นี่จ้ะ เดี๋ยวยายน้อยไปเอาคนน้อยลงจากรถก่อนนะคะ หายแล้วตื่นแล้วจ้ะ เดี๋ยวจักหน่อยก็จะพาเมื่อบ้านแล้วจ้า